กราบสวัสดีครับ วิไรธนบัตรไทยนะครับ รับเหมาแบงก์เก่าเหรียญเก่าเหมาผ้าบ้านนะครับ เครื่องเงินทองเหลืองก็รับซื้อนะครับผมวันนี้นะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วจ้า ลูกค้าส่งของให้2ชิ้น2บ้านนะครับ บ้านแรกนะครับผมส่งมาจาก นนทบุรี1กล่องกล่องใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็อีกกล่องครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยกันครับ แต่เขาอยู่ต่างอำเภอในพื้นที่ห่างกันเป็น100 โลเลย ก็เลย ไม่คุ้มค่าน้ำมันที่จะนำมาขายให้นะครับ ก็เลยจัดส่งมาขายนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเช็คกล่องแรกแล้วกันก็คือกล่อง จังหวัดอุบลด้วยกันครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญนะ ผมได้ตกลงซื้อขายกับลูกค้าแล้วเรียบร้อย เหลือแต่ของถึงแล้วก็มาเช็คนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่ากล่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมไปกันเลยครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ผมก็ได้คุยกับลูกค้าทุกๆท่านนะ เวลาส่งของมาขายนะ แบบว่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ กล่องแรกนะครับ ผมที่ลูกค้าส่งมาขายให้นะครับ อันนี้ผมได้บอกลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเวลาลูกค้าจัดส่งเนี่ยให้เขียนเลขบัญชีชื่อธนาคารนะครับ มาไว้ในกล่องเรียบร้อยเลย เวลาลูกค้าไม่ออนเฟซเนี่ย ผมก็จัดการโอนเงินให้แล้วก็ส่งสลิปไว้ในแชทได้เลยนะครับ ของถึงเช็คของเสร็จก็รอรับเงินได้เลยครับ ถ้าของตามรูปภาพที่ส่งมาประเมินนะครับ ไม่มีตำหนินะ ก็จะได้เงินเต็มที่ผมประเมินให้เลยนะครับ แต่บางท่านเนี่ยของมาอาจจะไม่เหมือนในรูป เช่น เหรียญเนื้อเงินอาจจะมีรอยเชื่อมห่วงอะไรประมาณนี้นะ แล้วลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าเหรียญเนี่ยผ่านการเชื่อมห่วงมานะครับ อันนี้เนี่ยก็จะตกลงราคาคุยกันอีกทีนะ เพราะว่าถ้าเชื่อมห่วงเนี่ยราคาก็จะตกนะครับ โอ้โหแพ็คมาแบบแน่นหนาเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หนาเลยใช้เทปแบบหนาเลยนะครับผม โอ้โหอ่ะเปิดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับผม ห่อมาแบบนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามีใบ นี้หรือเปล่า อ๋อโอเคครับ นี่ครับเขียนมาเรียบร้อย เดี๋ยวเช็คเสร็จครบจำนวนตามที่ประเมินนะ เดี๋ยวผมก็จะจัดการโอนเงินให้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกัน ห่อมาอย่างดีเลย นะครับ ใส่กระปุกมาด้วย ใส่กระปุกมาด้วย นี่นะครับ เหรียญเดี๋ยวผมมาเปิดดูครับผม โอเคนะครับผม นี่ครับอยู่ในกระปุกแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญครุฑนะครับผมที่คุยกับลูกค้าไว้นะครับ เป็นเหรียญครุฑเป็นเหรียญ5นะครับ มี5ครุฑแล้วก็ มีเหรียญ1 บาทครุฑปี17นะครับ นี่ครับห่อแบบดีเลย นี่ครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลย นะครับผมสภาพเหรียญก็ เดิมๆครับผ่านการใช้งานมีรอยบ้างนะครับ นี่ครับ แบบนี้ราคาเกินหน้าเหรียญก็ไม่กี่บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย จะได้ราคาดีกว่าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่ครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลย เหรียญ5ก็อาจจะมีบินหน่อยก็ขายตามสภาพกันไปนะครับผม นี่ครับ นี่ครับทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมาแกะเช็คของกล่องที่2กันนะครับผมนี่ครับคุดตรงก็มี อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมเปิดกล่องที่2เลยแล้วกันนะครับไปเรามาแกะกล่องที่2กันเลยนะครับ ส่งจาก มาจากนนทบุรีนะครับผมอันนี้ก็ใช้เวลา2วันถึงนะครับนี่ครับกล่อง B นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญแล้วก็มีแบงค์ด้วยนะครับ มีทั้งเหรียญมีทั้งแบงค์นะครับเหรียญเนี่ยจะมาเป็นอัลบั้มเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย โอ้นี่ก็แพ็คอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับเปิดออกมาแล้ว แป๊บนึงนะครับ ครับ นี่ครับผม ครับ ไม่ใช่ นี่ครับ โอ้โหแพ็คอย่างดีเลยนะครับ ห่อหนังสือพิมพ์มาแบบนี้เลย นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ ตอนแกส่งมาประเมินจะเป็นอัลบั้มนะครับ แต่นี้สงสัยเอาเหรียญออกจากเล่มแล้วนะครับโอเคเลขบัญชีก็เขียนใส่ มาแล้วนะครับที่หน้าซอง ชุดนี้ จะเป็นธนบัตรนะครับ นี่เลขบัญชีอยู่หน้าซองโอเคครับไม่มีอะไรแล้ว นี่ครับ ธนบัตรนะครับผม นี่ครับ มีแบงค์70นะครับ แบงค์ที่ระลึกเนี่ยจะมีราคาต้องเป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับนี่ครับต้องเป็นธนบัตรตัวอย่างนะถึงจะมีราคานี่ก็แบงค์60 100 2ราชการ แบงค์10หลังวัดแบงค์10ทรงม้านี่เขาใส่ด้วยกัน นะครับแบงค์20ทรงม้านะครับ แล้วก็100ช้างแดงนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นชุดเหรียญเดี๋ยวผมจะแกะชุดเหรียญให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเหรียญ นะครับ ชุดเหรียญ เดี๋ยวเทรวมๆกันเลยแล้วกัน นะครับ นี่ครับ เหรียญวาระเลยจ้า เหลืออีกหนึ่งเหรียญ นี่ครับ หลากหลายวาระ เหรียญวาระแบบนี้ ราคาไม่แพงนะครับ เกินหน้าเหรียญไม่กี่บาทนะ บางเหรียญบาท2 บาทเท่านั้นนะครับ เนี่ยอย่างเช่น เหรียญ1 บาทเรือหงส์แบบนี้นะเหรียญละ2 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆไม่ได้มีราคานะ ถ้าไม่เป็นพวกเหรียญแปลกเหรียญตลก นะครับ นี่ครับโอ้โหเหรียญทั้งหมดเลย ครับ โอ้โหหลากหลายรุ่นเลยนะครับ แต่เหรียญชุดนี้เนี่ย นี่ครับนี่ก็เป็นรัชกาลที่5เหรียญชุดนี้เนี่ยจะเป็นแบบรุ่นที่เกินหน้าเหรียญไม่กี่บาท บางรุ่นก็เกินมา5 บาท10 บาทนะครับ อันนี้ก็ซื้อรวมๆกันมานะครับ ผม นี่ครับ ก็จะเป็น ตาแผ่นดินนะครับนี่ครับ ตาแผ่นดินนะครับ แล้วก็อันนี้สมเด็จย่านะครับเหรียญสมเด็จย่าเหรียญ10 วาระนะครับ นี่ครับ สมเด็จย่า นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ ก็มีเหรียญครุฑนะครับ ผมเหรียญครุฑ แล้วก็เป็นพวก นี่ครับ เป็นเหรียญ2 บาทวาระนะครับ ผมมีหลากหลายวาระเลยนะครับ ชุดนี้ท่านใดชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหน่อยนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับเผื่อท่านใดสนใจขายนะ ขอบพระคุณมากครับ ครับผมสวัสดีครับ